การโฆษณาผ่านอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ควรต้องทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มครับ
จากที่เมืองไม่ใช่ท่องเที่ยวเป็นเมือง
ผมรู้สึกตัวเล็กลงเรื่อยๆเพราะอยู่กับคุณนะฮะ
เขากลายเป็นเมืองท่องเที่ยว
คุณจะบอกว่าเพราะอาสาพาไปหลง
ใช่ครับผม
ผมเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ
ขิงขิงสุด
ผมเนี่ยไม่ได้หลงตัวเองเลยครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเห็นด้วยอ๊ะป่าว วันนี้นะครับจะเป็น อี พี ของ Influencer กับ Agency โฆษณานะครับ Influencer ก็คือยูทูบเบอร์หรือจะเรียกอะไรก็ตามมีเรียกชื่ออะไรบ้างครับ
อืม
Influencer
ก็อ่ะอย่างอย่างพี่ว่านไฉถือว่าเป็นแบบยูทูบเบอร์เป็นแบบว่า travel blogger อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าจำกัดความง่ายๆก็คือคนทำวิดีโอในโซเชียล
ใช่ไหม เออ
อ่
เน็ตเวิร์ก
อืม
าวิดีโอคอนเทนต์
อ่าวิดีโอคอนเทนต์จะอย่างผมเป็น travel blogger อ่าเราก็จะทำวิดีโอเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
อืม อ่า
คนตลกปกฮาอะไรว่ากันไป
อืม
อ่า
อ่ะหรือว่าหลายคนก็แบบอ่ะเซเลบริตี้ก็ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันมันโน้มน้าวคนได้อะไรอย่างงี้
ไป
ความจริงทุกคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์หมดแหละ
ใช่ เออจริงๆทุกคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้พี่คือแบบไม่ขอขอแค่มีคนติดตามนิดนึงสักแบบห้าคนอย่างเงี้ยเราสามารถโน้มน้าวเขาได้เนี่ยก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้แล้ว
คุณเริ่มให้ความรู้แล้วใช่ไหม อ่าอ่า วันนี้เราก็มีว่านไฉนะครับจากเพจและช่องอาสาพาไปหลงนะใส่ยูนิฟอร์มเลยนะครับ
พา สวัสดีครับ
เอ
สวัสดีครับพี่เติ๊ด
อ ทางนี้
ตายแล้วตายแล้ว
แล้วอีกคนนะครับฝั่งเอเจนซี่โฆษณานะครับเรามีเพิร์ทจากเพจ Ad Addict ครับ
สวัสดีคร
ซึ่งัเพิร์ทก็เคยทำงานอยู่เอเจนซี่โฆษณาอยู่แล้ว
บ ต้องบอกก่อนว่าเพราะว่าเพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ยที่พี่เติ๊ดบอกว่าเฮ้ยเราจะมา discuss กันแบบอินฟลูเอนเซอร์กับเอเจนซี่โฆษณาใช่ไหมแต่ว่าบทบาทของผมปัจจุบันเนี้ยก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายหนึ่งเหมือนกันก็คือ
ครับ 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 ก็เรียกว่ามีเพจ
ใช่ใช่เป็นเพจเป็นสื่อออนไลน์อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าก็อยู่ในวงการเอเจนซี่มาหลายปี
เพจ Ad Addict ก็จะเป็นเพจที่พูดถึง
โฆษณา
โฆษณาการตลาดอ่า
การตลาดอ่าใช่ใช่อ่าได้ฮะ
อ่าผมผมอธิบายขออนุญาตอธิบายคนดูก่อนนะครับอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยรายได้ส่วนใหญ่แล้วกันมันจะมีสองทางก็คือจาก YouTube หรือ Facebook แล้วมีอีกทางหนึ่งก็คือหลักๆเลยก็คือสปอนเซอร์โฆษณาซึ่งคนที่จ้างส่วนใหญ่ก็มาจากเอเจนซี่โฆษณา
อ่าใช่
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แต่อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็จะมีความแบบว่าเขาสร้างฐานคนดูมาจากสไตล์การทำคอนเทนต์ของตัวเองมันคอนเทนต์จะมีความเป็นตัวเองสูงแต่บางทีฝั่งโฆษณาเขาบอกทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อินฟลูเอนเซอร์จะบอกว่าทำไม่ได้เพราะนั้นมันเป็นหน้าที่ของทั้งสองฝั่งที่จะต้องหาตรงกลางให้เจอ
อ่า
อืม
เอซี่เหมือนเป็นกรรมการนะระหว่าง
เป็นระหว่างเจ้าของแบรนด์อ่าเจ้าของแบรนด์เขาจ้างเอเจน
คนทำคอนเทนต์
ใช่
ซี่แล้วก็เอเจนซี่มาจ้างอินฟลูเอนเซอร์อีกที
ใช่เหมือนเป็นเหมือนเหมือนเป็นด่านหนึ่งแหละที่แบบว่า
เป็นตำแหน่งทะเลาะแทน
อืมอืม
เฮ้ย อินฟลูเอนเซอร์ก็แบบเฮ้ยอยากทำแบบนี้แต่ลูกค้าต้องการแบบนี้มันก็เลย
<laughs>
อืม
จะมักจะมีปัญหาที่แบบว่าชอบถกเถียงกันนะฮะระหว่างอินฟลูเอนเซอร์กับแบบเอเจนซี่
อืม โอเคกติกาง่ายมากนะครับพี่เติ๊ดจะพูดข้อความออกไปถ้าเกิดว่าฝั่งอินฟลูเอนเซอร์หรือฝั่งเอเจนซี่เห็นด้วยก็เปิดไฟทิ้งไว้ทำเห็นด้วยก็ปิดไฟซะ
ได้ฮะ
ข้อแรกนะครับการ tie-in สินค้าในวิดีโอคอนเทนต์นะครับควรจะขายตั้งแต่ต้นคลิปเพราะถ้าขายท้ายคลิปเนี่ยคนดูจะเห็นสินค้าน้อยลงครับ สาม สอง หนึ่งปิดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เห็นด้วย
เฮ้ยเห็นด้วยเหรอ
ใช่
เห็นด้วยพี่เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยเหมือนกันเหรอ ว่านไฉครับคุณคิดว่าควรจะขายสินค้าแต่ต้นคุณไม่กลัวคนดูเขาปิดคลิปคุณเหรอครับ
มันไม่มีปุ่มดิมนะมันมีอย่างละครึ่งมั้ยแบบว่าเห็นด้วยครึ่งหนึ่ง
ไม่มีครับ
จริงๆผมยกตัวอย่างว่ามันมันมีสินค้าหลายประเภทเนาะบางประเภทถ้าเกิดเปิดมาแล้วคนปิดเลยก็มี
อืม
แต่บางประเภทเนี่ยถ้าเกิดเป็นสินค้าที่มันไปกันได้กับคอนเทนต์เนี่ย
อ่าจริงจริง
เข้ามาในตอนต้นปุ๊บแต่ว่าเราไม่ได้ขายแบบอ่าอันนี้เรามีบัตรเครดิตแล้วบอกโปรโมชั่นทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นก่อนที่จะเข้ารายการนี้คนก็ปิดไปแล้วเนี่ยมา
บอกแค่บอกว่าเฮ้ยมีสปอนเซอร์นะ
อ่าใช่เราบอกไปเลย
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆทยอยบอก
แล้วนี่เป็นคำคำคลาสสิกเลยครับเวลาที่ เอเจนซี่พูดอ๋อ ลูกค้าเขาไปดูสถิติมา
อืม
อ่าตอนต้นเนี่ยกราฟคนดูเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเขาจะปิดทันทีเลย
อืมเขาเอาหลักฐานมายัดหน้าเรา
อ่าทุกเพจเป็นแบบนี้แล้วผมบอกเลยว่าทั่วโลกก็เป็นแบบนี้ครับเพราะว่าอะไรเราดูในอ่าอย่างผมทำใน Facebook เยอะกว่า
อืม
YouTube เราดูปุ๊บเวลาเราเลื่อนฟีดผ่านเนี่ยเราก็จะดูแป๊บหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเออฉันอยากจะไปเสือกเรื่องเรื่องเพื่อนคนอื่นต่อ
เลื่อนต่อ
อืมอืม
เราก็จะเลื่อนไปเลยนึกออกมาเนี่ยเราก็ต้องต้องมีวิธีการอธิบายให้เขาฟัง
อืมก็คือเอาเป็นว่าว่านไฉเนี่ยเห็นด้วยกับการที่เฮ้ยสินค้ามันควรออกจะออกมาก่อน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอาสาพาไปหลงรักคนดูรักลูกค้ารักเอเจนซี่ครับ
ถูกไหม โอ้โห อ่ะมาฝั่งมาฝั่งเพิร์ดบ้างครับ
ครับ
คือผมว่าอย่างที่บอกแหละว่าความต้องการของลูกค้าอย่างอย่างที่พี่ว่าบอกเลยเฮ้ยมันมีสถิติมันมีอะไรอย่างนี้มาแล้วถ้าสมมุติว่าขึ้นแรกๆเนี่ยมันก็มีโอกาสให้คนเนี่ยเห็นสินค้ามากกว่าถ้าสมมติว่าเราเลือกอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบเราคัดมาแล้วอะเรามั่นใจแล้วว่าแบบคนเนี้ยปังแน่นอนคนนี้มีความสามารถในการแบบทำคอนเทนต์ให้คนน่ะติดตามได้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นโจทย์อันนึงความท้าทายหนึ่งให้เขาแหละว่าถ้าสมมติว่าเอาขึ้นมาแรกๆอะเขาก็น่าจะทำได้มันมันน่าจะหมดยุคแบบเนียนๆไปแล้ว
อืม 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 ใช่ใช่
อืม
อืมกับแบบ
ใช่แบบ อาสาพาไปหลงได้ไหมครับ
ให้ได้สบายเออ
เทพลีลาเหรอครับ
อาสาพาไปหลง
ได้เหมือนกัน
เฮ้ยคุณขอผมขอโปรโมทผมบ้างสิ คุณน่ะเดี๋ยวผมให้คุณขาย
หรือว่าเราให้เขาไปขายแล้วมันแบ่งไหม
เออเออ ข้อที่สองนะครับห้ามอินฟลูเอนเซอร์นะครับลงโฆษณาสินค้าแบรนด์คู่แข่งติดติดกันนะครับ แบรนด์เขาซ้ำเยอะชัวร์เลยสินค้าคู่แข่งลงเยอะรถอะไรเงี้ยอ่ะ มือจับที่ไปนะครับอ่ะบอกคนดูก่อนนะเช่นสมมุติว่าเราโฆษณารถยี่ห้อหนึ่งสองวันต่อมาเราโฆษณารถอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ สามสองหนึ่งดับไปครับ โอ้
เฮ้ย
ย
คุณมันคุณมันเอซี่ปลอม
จริง
คุณเนี่ยคุณอยู่ฝ่ายผมมากกว่า
ไม่เราไม่เคยได้ยินแบบนี้เลยจากเอเจนซี่อ่ะ
มันมีเหตุมีผล
อ่างั้น ผมฝั่งเพิร์ดก่อนเลยดีกว่าคือผมเจอบ่อยว่าเอเจนซี่เขาจะถามก่อนใช่ไหมซึ่งซึ่งจริงๆเอาจริงนะตัวเราเราก็บอกเขานะว่าเฮ้ยเราเพิ่งมีตัวนี้เองนะ
อืม อืม อืม
เลื่อนไปลงไกลหน่อยไหมหรือยังไงดีคือเราจะแจ้งก่อนเราเราจะไม่ลงเลยแต่ว่าในมุมเอเจนซี่เองทำไมทำไมถึงไม่เห็นด้วยข้อนี้คิดว่าลงติดกันได้
อืมอืม อ่า สมมติเว้นสักสองสามวันหรือสัปดาห์อะไรเงี้ยเป็นไปได้เพราะอะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเวลาเราเราดีลงานกับลูกค้าเงี้ยเฮ้ยเราได้โจทย์ได้สินค้าได้ต่างๆมาแล้วอะถ้าสินค้าเขาดีจริง
อืม อืม
ไม่ว่าคุณจะลงติดกันหรือยังไงเนี่ยของคุณถ้ามันโดดเด่นกว่าสู้ได้กว่าเราเอเจนซี่เราคิดไอเดียมาเฮ้ยเจ๋งกว่าคู่แข่งเนี่ยยังไงมันก็นำเสนอได้คือผมรู้สึกว่ามันมันเป็นเหมือนแนวคิดสมัยก่อนแหละที่เอเจนซี่หลายคนเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้แบบว่าคนนี้ดาราคนนี้เขาลงสินค้าเหมือนกันเพราะว่าเขาอาจจะมองเป็นพรีเซนเตอร์
อืม อืม อืม
แต่ผมรู้สึกว่าปัจจุบันนี้อินฟลูเอนเซอร์มันมันไม่ใช่พรีเซนเตอร์อ่ะ
ใช่ใช่เราไม่ใช่พรีเซนเตอร์
มัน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 เป็นเหมือนมันเหมือนสื่ออันนึงเหมือนคนอันนึงที่เป็นแบบตัวกลางในการสื่อสารเป็นโอกาสหนึ่งมากกว่าซึ่งผมคิดว่าถ้าเราดีแล้วอะสินค้าเราดีแล้วอะเราก็ไม่เห็นต้องกลัวเลยว่าอินฟลูเอนเซอร์เขาจะลงแบบหลายอันนั้นก็ไม่เป็นไร
อืม งั้นผมถามหน่อยครับเพิร์ท
อืม
เอเจนซี่โฆษณาส่วนใหญ่คิดแบบนี้หรือเปล่าครับณตอนนี้
ผมคิดว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอ่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะ
ยุงมาคุณใส่หัวทำไม
อ๋อยุงเยอะสตูยุงเยอะ
อ๋อยุงเยอะยุงเยอะ
ถ้ารุ่นใหม่ๆอาจจะเริ่มแล้วฮะใช่ใช่คือถ้าถ้าคนที่เข้าใจแบบหลักการแบบการทำการตลาดอะไรอย่างนี้แบบว่าเฮ้ยคุกคีอยู่กับอินฟลูเอนเซอร์ด้วยก็น่าจะเข้าใจ
อืม อืม
ใช่แต่ว่าถ้าแบบถ้าเอาแบบส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะยังอืม
อืมอยากจับมือคุณจังเลยครับ
อีกมุม นี่
เออ
อ่ะวันวันชัยอยากจับด้วยไหมครับ
ผมว่านั่งทำเอง นะครับผมพวกเราหลักเอเจนซี่ ใจรักสมัครสมัคร
อ่ะเดี๋ยวถามถามว่านไฉครับ
มันคือการวาง position คือ
อืมอืม
อืมอืม
อย่างอย่างที่พี่เพิร์ดบอกไปว่าถ้าเราเราวางตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์แบบนั้นอะถ้าเราสมมุติเราไปขับรถยี่ห้อหนึ่ง
อืม อืม
แล้วคนดูรู้สึกว่าโอเคฉันซื้อรถเพราะมีพรีเซนเตอร์เป็นคนนี้ก็ก็เป็นแบบหนึ่งเนอะมาแต่ว่าเราวาง position เป็นรายการ
อืม
รายการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นรายการท่องเที่ยวเป็นเทปเทปเทปจบไปมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรยกเว้นแต่มันจะมีแบบหนึ่งก็คือเขาซื้อเป็น sponsorship หรือเปล่า
อืม
sponsorship เนี่ยก็จะเป็นโอเคเราไม่ให้คุณรับแบรนด์อื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเราก็จะให้คุณ tie-in สินค้าของเราในหนึ่งเดือนเนี่ยกี่ตัวเพื่อให้มันสอดคล้องเนอะไหมครับอย่างที่เขาซื้อ
อืม อืมอืมอืม
sponsorship ยาวๆเนี่ยอย่างอย่างของผมอะมีรถกระบะอยู่แล้วรถกระบะที่เขาซื้อทั้งปีเลย
อืม อืม อืม
อ่าเราก็จะไม่รับแบรนด์รถกระบะที่ที่ที่เข้ามาใหม่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าอ่าในในในมุมที่น่าเกลียดก็คือสมมติวันนี้ลงยี่ห้อหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ลงอีกยี่ห้อหนึ่งเลยอันนี้น่าเกลียดอย่าง
อ๋ออันนี้คุณรู้สึกว่าน่าเกลียด
น่าเกลียดครับ
ถ้ามันติดกันเลยน่าเกลียดคุณคิดว่ามันควรจะห่างแค่ไหนครับของเทพลีลานะประมาณอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์
ใช่ ของผม
คุณจะบอกนะว่าสองวัน
เอ้ยน้อยน้อยไปประมาณของผมสองอาทิตย์
อืม
นี่คุณเกทับผมหรือเปล่า
นี่ก็อินฟลูเอนเซอร์ปลอม
คุณทำงี้เอาว่าเห็นด้วยทั้งคู่ที่สามารถลงติดติดกันได้โอเคข้อต่อมานะครับข้อต่อมาการโฆษณาผ่านอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ควรต้องทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มครับ สาม สอง หนึ่งปิดครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณมัน
เฮ้ย
เอเจนซี่ปลอม
อะไรวะเนี่ยคุณก็อินฟลูเอนเซอร์ปลอม
อ่ะผมก่อนเลยแล้วกัน
อ่ะได้พี่
อ่ะให้คุณก่อนคุณคิดว่าการลงโฆษณาคุณนี่ทำให้ยอดขายเพิ่มคุณขี้โม้ป่ะฮะ
เอ่อไม่ขี้โม้ครับเพราะว่า
เพราะมันเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
พวกผมทำอย่างนี้ตลอดครับ
นี่
โอ้ย
ไม่เรามันอยู่ที่
มันไส้อะ
ผมบอกเลยว่ารูทยาจางที่เวียดนามเนี่ยจากที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวอาสาพาไปหลงทำได้เกือบ สองแสน แชร์กับยอดประมาณ สามสิบ ล้านวิว
คุณ
จาก
ขี้ขิงนะฮะ
จากที่เมืองไม่ใช่ท่องเที่ยวเป็นเมือง
ผมรู้สึกตัวเล็กลงเรื่อยๆเพราะอยู่กับคุณนะฮะ
เขากลายเป็นเมืองท่องเที่ยว
คุณจะบอกว่าเพราะอาสาพาไปหลง
ใช่ครับผมผมเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ
ขิงขิงสุด
ผมเนี่ยไม่ได้หลงตัวเองเลยครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริง
อ่าอ่า
อ่ามันอยู่ที่วิธีการเล่าเรื่องด้วยของของของตัวผมอันนี้ผมก็จะต้อง
โอเค โอเค
ศึกษาให้ให้ดีว่าคนที่จะใช้สินค้าประเภทที่เขามา tie-in กับเราเนี่ยเขาจะเอาไปใช้ในสถานที่ท่องเที่ยวไหนอ่าเราก็ต้องคิดจากตัวสินค้าแล้วก็ที่เที่ยวที่เราจะไปแล้วพอมัน blend กันได้เนี่ยมันก็จะไปกันได้หมดเลยนะครับ
โอเคอ่าผมผมถามเผื่อคนดูเกิดความสงสัยนะครับเช่นแบบสมมติรถถ้าเกิดว่ามาโฆษณากับคุณเนี่ยคุณบอกเลยเฮ้ยยอดขายคุณเพิ่ม
ใช่เพราะก็เป็นเรื่องจริง ไม่เราต้องทำให้ได้ไงแต่ว่าแต่สุดท้ายแล้วว่ามันก็เป็นการคาดคะเนนึกออกมาเราทำในความเต็มที่ของเราแต่ผมก็อยากให้ลูกค้าที่เขาอุตส่าห์มา
อ่าอ่า
tie-in ในรายการของเราเนี่ยเขาขายเพิ่มมากขึ้นอ่ะผมว่ามันไม่ไม่แฟร์
อืม เรียกว่าเป็น mindset ที่เราคิดว่าพอเราโฆษณาสินค้าเนี้ยเราก็คาดหวังให้มันเกิดยอดขายที่ดีขึ้นเพราะเราโฆษณา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดีครับ คุณเพิร์ทครับคุณเป็นฝั่งเอเจนซี่หรือเปล่าหรือว่าคุณกำลังพูดในฐานะ
Ad addict
ad addict กับ
เอเจนซี่ครับเอเจนซี่
อ๋อ
คุณไม่ได้คาดหวังให้ยอดขายเพิ่มการที่จ้างอินฟลูเอนเซอร์
ผมผมว่าถ้ามองถ้ามองภาพใหญ่อะแน่แน่นอนว่าเวลาเราทำการตลาดทำอะไรต่างๆแน่นอนมันต้องกลับมาที่ธุรกิจ
ครับ
แต่ว่าจากจากโจทย์เมื่อกี้ผมผมเลยมองว่าเฮ้ยมันมันจำเป็นต้องได้ยอดขายทุกครั้งไหมผมคิดว่าไม่จำเป็นเพราะว่าเพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์แต่ละคนนะฮะแต่ละประเภทมันก็มีหน้าที่แตกต่างกันอย่างเมื่อกี้ที่พี่เติ๊ดบอกว่าบางคนเขาอาจจะเหมาะกับการแบบว่าเฮ้ยสมมติจ้างดาราโอ้ยให้ให้คนอยากรู้จักเลยสินค้าตัวเนี้ยผมคิดว่าอันเนี้ยเหมาะกับเขา
ครับ พอเขาไปโพสต์ปั๊บคนจะเห็นสินค้าเยอะ
ใช่เพราะเขาไปโพสต์คนตามเขาสิบล้านคนเห็นแน่นอนแต่จะซื้อไหมไม่รู้
แต่จะยังไม่ได้ซื้อก็ได้อื
ใช่อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดาราเขาอาจจะ
ม
commit ตรงนั้นได้แต่ถ้าสมมติเป็นอย่างพี่ว่านไฉเป็นแบบโอ้ยทำท่องเที่ยวรีวิวสถานที่เที่ยวอะไรต่างๆอย่างนี้เฮ้ยอาจจะทำให้คนซื้อได้เหมือนกันแต่ถ้าถ้ามองในภาพรวมแบบทั้งหมดเลยว่าอินฟลูเอนเซอร์จำเป็นหรือเปล่าว่าแบบต้องตอบมาแบบว่าเฮ้ยลงไปปุ๊บยอดขายกลับมาแบบว่าหนึ่งล้านบาทอะไรเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นมันขึ้นอยู่กับว่า
อืม อื ม
objective หรือว่าวัตถุประสงค์นั่นแหละฮะที่ที่เราเราต้องวางแผนเอเจนซี่นี่แหละต้องต้องวางแผนนะตนว่าเฮ้ยเวลาเวลาใช้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยใครเหมาะกับโจทย์ยังไง
อ๋อ
ใช่
โอเค เหตุผลครับเขามีเหตุผล ข้อสุดท้ายนะครับต่อให้รับงานมาแล้วนะครับถ้าหาตรงกลางไม่ได้ระหว่างอินฟลูเอนเซอร์และเอเจนซี่โฆษณานะครับ ควรจะ cancel งานทิ้งเสียดีกว่า ยกตัวอย่างนะครับเผื่อคนดูไม่เห็นภาพนะครับสมมุติเขาให้เราทำอะไรที่แบบเอเจนซี่บอกให้พูดอย่างนี้ทำแบบนี้แล้วอินฟลูเอนเซอร์บอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ผมผมผมทำไม่ได้จริงๆแล้วหาตรงกลางไม่ได้ cancel มันทิ้งดีกว่าสาม สอง หนึ่งปิดไฟครับ
อ่า
อ่า กลับมาเห็นตรงกันแล้วนะ
อ่ะว่านไฉก่อนครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องสมมุติว่ารับงานแล้ว
อืม
การบีบงานเกิดการขัดข้องหรือไม่ละเอียดเพียงพอซึ่งเคสนี้มันก็เกิดบ่อยนะ
เกิดบ่อยอ่ะมันคือตกหล่นผมมีสองทางก็คือมาดูว่าการดีลของผิดพลาดจากทางไหนถ้าเกิดผิดพลาดจากทางเราเราเป็นคนนี้เราก็จะมาดูวิธี
คงต้องทำอืม
การว่าเป็นยังไงเราต้องทำแล้วทำในวิธีไหนที่มันที่มันเหมาะกับเราที่สุด
อืม
ก็คือทำนะครับอีกอันหนึ่งก็คือมันผิดพลาดจากทางเขาเขาอยากได้เอเจนซี่อยากได้ key message เพิ่มจากลูกค้าที่มาบีฟก่อนวันลงงานสักสองวันเออเราก็บอกว่าเราไม่ทำไม่ได้อยู่ในดีลครับเออ
โทษแต่มันไม่ไม่มีไม่ได้จริงไม่มีไม่ได้จริงค่ะคุณคุณว่านไฉไม่มีไม่ได้จริงค่ะ
ถ้าเขาไม่ยอมอ่ะพี่ผมไม่ยอมอ่ะเออ
โดยปกติแล้วอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะผมจะชัดเจนมากว่าอย่างนี้โอเคแปลว่าถ้าเกิดเพิ่มมีถ่ายเพิ่มต้องเลื่อนวันลงหรือเปล่าทุกอย่างมี
อืม
rate ในการปรับถ้าเกิดมันไม่ไม่ชัดเจนและถูกต้องนะครับ
อืม
หรือ cancel เพราะว่าเราไม่ทำตามที่เขามาบอกทีหลัง
อืม
อันนี้คือปรับราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วไม่ลงด้วย
เคยเกิดขึ้นไหมครับ
เคยเกิดครับ
เพิร์ทครับ
ครับคือคือผมมองอย่างนี้เหมือนกันถ้าเอเจนซี่ที่ดีนะครับเหมือนพี่ว่านเลยฮะเราต้องรักลูกค้านะครับ
รักอินฟลูเอนเซอร์
รักอินฟลูเอนเซอร์และรักคนดูเหมือนกันรักคอน sumer ของเราเหมือนกันผู้บริโภคของเราเหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราเราเข้าใจอินฟลูเอนเซอร์จริงๆอ่ะปกติมันจะมีแบบว่าบางแบรนด์ที่เขาทำโฆษณาแล้วแบบอ่ะใช้อินฟลูเอนเซอร์คนนี้แต่เราจะเห็นคอนเทนต์ของอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นออกมาแบบไม่เป็นตัวเขาเลยอ่ะ
อืม
แบบขายมากๆหรือแบบพยายามยัดเยียดอะไรบางอย่างเข้าไปซึ่งผมคิดว่าเอเจนซี่ที่เข้าใจแล้วก็รู้ว่าอะไรมันควรจะทำไม่ควรทำอย่างเงี้ยจะพยายามหลีกเลี่ยงทางนี้
อืม
อืม
ดังนั้นถ้าสมมติว่าคุยกันไปแล้วมันหาทางเจอที่แบบว่าเฮ้ยสร้างคอนเทนต์ให้อินฟลูเอนเซอร์เขาเป็นตัวเขาไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม
ผมคิดว่ามันมันก็แปลว่าอาจจะเหมาะกับอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นมากกว่าหรือเปล่า
พี่เข้าใจว่าเราควรจะจ้างอินฟลูเอนเซอร์ที่เหมาะกับสินค้า
อืม
นั่นหมายความว่าเขาต้องมานั่งดูอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนมันเยอะมากนะเขาต้องมานั่งดูว่าคอนเทนต์อินฟลูเอนเซอร์นี้เป็นยังไงก่อนที่จะจ้าง
ใช่พี่ต้องต้องรู้จักเหมือนแบบว่าเหมือนเราเป็นคนติดตามคนนั้นจริงๆฮะมันมันเหมือนเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญแหละว่าแบบเอเจนซี่ก็ต้องทำการบ้านต้องรู้จักจริงๆว่าแบบเฮ้ยอินฟลูเอนเซอร์แต่ละคนเขามีการทำคอนเทนต์แนวทางประมาณไหนถ้าสมมุติว่าคุณจะมาฝืนอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมคิดว่าหาคนอื่นที่มันเหมาะจะดีกว่า
อ
อืมื
มอ่ะหมดแล้วครับหมดแล้วทุกข้อก็จริงๆคอนเทนต์มันค่อนข้างลึกแต่ว่าคนดูที่อ่ะดูเทพลีลาอยู่หรือว่าดูยูทูบเบอร์คนอื่นๆหรือว่าดูติดตามเพจไหนก็ตามจะได้รู้มากขึ้นว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะเราหาเงินกันยังไงอ่ะโอเคมีอะไรอยากฝากแบบประเด็นอะไรเป็นพิเศษไหมหรือจะโฆษณาช่องก็ได้ครับ
ผมก็ฝากด้วยนะ อาสาพาไปหลง
คุณ คุณมาอยู่นี่นะเขาไม่ได้ยินคุณนะคุณจะพูดอะไรในประเด็นนี้ไหมให้คนดูเข้าใจเรามากขึ้น
สิ่งที่อินฟลูเอนเซอร์ทำ
บอกที่บอกที่บอกเขาให้เขาดูโฆษณาเราหน่อยเวลาเราขายสินค้าอย่าเพิ่งปิดเราหาเงิน
เออใช่ครับนี่คือนี่นี่ผมไม่เป็นตัวเองนะครับอันนี้คือยัดเยียดมาก
อ่ะคุณเป็นตัวเองคุณเป็นตัวเอง
ไม่แต่เป็นเรื่องที่ถูกต้องพี่เติ๊ดพูดถูกต้องก็คือ เราอยู่ไม่ได้เราเราไม่มีตังค์ออกไปเที่ยวเราไม่มีตังค์จ้างตากล้องไม่มีตังค์จ้างครีเอทีฟมาช่วยคิดคอนเทนต์ถ้าเกิดไม่มีลูกค้าครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูรายการเนี่ยก็อย่าข้ามเลยเราเราเราเข้าใจกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะพยายามครับทั้งผม
อืม อืม จริงครับ ทำให้มันสนุกด้วย
ใช่ทั้งผมทั้งพี่เติ๊ดแล้วก็ทั้งเพิร์ทด้วยนะครับจะทำรายการให้สนุกต่อไปแล้วก็จะพยายามทำให้มันกลมกล่อมออกมา
อืม
อืมอ่ะเพิร์ทครับมีประเด็นไหนอยากจะฝากไหมครับ
ครับ ผมเมื่อกี้พี่ว่านฝากแบบคนดูไปแล้วเนาะงั้นงั้นผมฝากแบบลูกค้าแล้วกันฝากลูกค้าหรือเอเจนซี่ก็ได้ฝากครับว่าว่าเนี่ยแหละอินฟลูเอนเซอร์มันก็เป็นเหมือนเป็นเป็นสื่ออันหนึ่งที่ยุคนี้ยังไงก็สำคัญมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะทำการสื่อสารกับเขาไม่ว่าจะเป็นอาสาพาไปหลงเทพลีลาหรือ
อืม
Ad Addict นะฮะควรจะเข้าใจทำการบ้านให้ดีๆนะครับว่าแนวทางการทำคอนเทนต์ของเขามันเป็นยังไงแล้วก็อย่าไปฝืนเขานะฮะพยายามพยายามเหมือนแบบว่ามองเขาเป็น partner ดีกว่านะครับไม่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยฉันต้องการแบบนี้ฉันไปจ้างเขาให้เขาพูดแบบนี้แต่ว่าลองคุยกับเขาหา solution ร่วมกันคราวนี้ win ทุกคนนะครับคนดูก็ชอบด้วย
อืม พูดดีมากเลยครับความจริง
ครับ
Ad Addict นี่เป็นเพจที่ผมคิดว่าอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนต้องแอบไปส่องนะเพราะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะในวงการอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ใครสนใจพวกงานโฆษณาหรือว่าเรื่อง marketing การตลาดก็ไปติดตามได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้เห็นด้วยอ๊ะป่าว อี พี Influencer และ Agency โฆษณาขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
จบแล้วครับ
เทพลีลา เทพลีลา